สวัสดีครับเพื่อนช่าง ผม Prateep บางพันนะวันนี้จะมีเขาเรียกว่ามีการ reset นะมีการ reset ของ TCL นะ32 นิ้วสีมันออกส้มๆมาสีมันเยอะไปมันสีพื้นดูพื้นมันไม่ออกขาวนะโอเควิธีเข้าไปโหมด switch mode นะโดยการรุ่นนี้วิธีเข้ากดอะไร
กดไปที่เมนูก่อนครับ
เมนูก่อน
แล้วไปที่ภาพหรือ Picture
เข้าไป
ครับ Picture เสร็จแล้วไปที่ Contrast หรือว่าความแตกต่าง
เข้าไป
ครับพอกดเข้าไปที่ความแตกต่างแล้วเราต้องกดรหัสผ่าน
contrast หรือ contrast นะหรือ contrast
หรือ contrast เรากดเข้าไปแล้วก็ต้องกดรหัสผ่านนะครับกดเข้าไปแล้วกดรหัสผ่านทันที 9735 นะครับ
กดเข้าไปก่อน กดเข้าไป รหัสอะไร
เวลากดแล้วมันจะขึ้นมาในลักษณะนี้
9735 ขึ้นมาแล้ว เราลงมาที่ Factory Reset
ครับแล้วก็ลงมาที่ Factory Reset
กดลงมา กดเข้าไป
กดโอเค
ปึ๊บ โอเคกดเข้าไป
ครับ
เมื่อกดปุ๊บ แล้วก็กด power มันจะดับไป แล้วติดขึ้นมาอันนี้เป็นการรีเซ็ตแล้วแต่ดูภาพเมื่อกี้ออกสีส้มๆแดงๆภาพเข้าไป
ครับเดี๋ยวเข้าไปที่เมนูใหม่อีกครั้ง
สังเกตนะเนี่ย มันจะมีอักษรกระพริบโผล่ขึ้นมานะเข้าไป AV เมื่อกี้เราเข้าโหมด AV ไปดูภาพนะว่าภาพเป็นไง เลื่อนลงมาโอเค เห็นไหมสีเมื่อกี้ออกส้มๆตอนนี้สีปกติละ แต่ครั้งนี้เมื่อเรา reset Factory Reset แล้วมันจะมีตัวอักษรเห็นไหมเราจะต้องแก้ตัวนี้นะนี่ วิธีแก้ตัวอักษร ทำไง เข้าเมนู
ก็ เข้าเมนูเหมือนเดิม ครับเราก็ไปที่ภาพหรือ Picture เสร็จแล้วก็กดโอเค โอเคเสร็จแล้วเราต้องไปที่
Contrast
โหมดรูปภาพ
เปลี่ยนเป็นผู้ใช้ใช่ไหม
ครับเราต้องเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นผู้ใช้
เปลี่ยนผู้ใช้ก่อน
นะครับ ลงมาให้เป็นผู้ใช้
ผู้ใช้ แล้วก็
เสร็จแล้วเราก็ลงมาที่ contrast หรือว่าความแตกต่าง
เข้าไป
นะครับเสร็จแล้วเราก็กดโอเค โอเคเสร็จแล้วเราก็ใส่รหัสเข้าไปเหมือนเดิม9735นะครับ มันก็จะขึ้นมาในลักษณะ
วิธีแก้ตัวอักษรกระพริบนี้โดยการ
นี้
on เป็น off อะไร factory
Factory
hotkey
Hotkey
hotkey เข้าไป
ให้เป็น off ให้เป็น
on
off
คือกดโอเคหรือกดซ้ายขวา
กดมาทางซ้าย กดมาทางซ้ายสองครั้ง
เอาสองครั้งใช่ไหม
ครับก็จะเป็น off
งี้ off ปุ๊บปิด power on ใช่ไหมแล้วก็เปิดเครื่องปิด
ครับ
power on ก็เปิดเครื่อง
แล้วก็ปิด power on
ออกแล้วเปิดเครื่องใหม่เปิด power on วิธีแก้อักษรตัวนี้ดูนะอักษรนี้หายแล้วนะ หายไหม power on ปุ๊บก็กด AV วิธีแก้ บางครั้งทำไปทำมาเอาอักษรขึ้นมาอย่างเงี้ย การแก้ไขอักษรตรงนี้ต่างจากเปลี่ยนเมนบอร์ดนะ อันนี้คือไม่ได้เปลี่ยนเมนบอร์ด แต่เราเข้าไป Factory Reset นะ นี่ฮะอักษรหายแล้ว โอเคนะ วิธีแก้ตัวอักษร หวังว่าจะนำไปใช้แก้ไขนะ เมื่อคิดไม่ออกตอบไม่ถูกก็ทำแบบเมื่อกี้เนาะ ไม่ยากนะ ยากไหม ออกยัง
ออกแล้ว
ออกแล้ว โอเค